สวัสดีครับคำถามและคำตอบครั้งที่ 89 พฤติกรรมการเรียนด้านต่างๆ ควรใช้ค่าอะไรวิเคราะห์ใช้ค่าเฉลี่ยได้ไหม เป็นคำถามนะครับจากท่านผู้ชมคลิปถามว่า จะวิเคราะห์ความสัมพันธ์เกรดเฉลี่ยกับพฤติกรรมการเรียนด้านต่างๆ ในแบบสอบถามแต่ละด้านจะมีคำถามย่อย 4 คำถาม ให้ตอบเป็นจริงที่สุด ไม่จริงเลยและนำมาคิดคะแนน 5 ถึง 1 ตามลำดับ เราควรใช้ค่าอะไรในการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ด้านนั้นกับเกรดเฉลี่ย ใช้ค่ามีนของคำถามในแต่ละด้านได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวอย่างที่ผมจะให้ดูนะครับ ก็เป็นการตีพิมพ์ในวารสารศิลปากรนะครับ ศึกษาศาสตร์วิจัย อันนี้ก็เป็นเรื่องพฤติกรรมการเรียนครับ ใช้ค่าเฉลี่ยเช่นเดียวกันครับ ตัวต่อมาเป็นเรื่องพฤติกรรมการเรียนนะครับ จากวารสารพฤติกรรมศาสตร์นะครับ อันนี้ก็เก็บอยู่ 10 มิติครับ 10 ด้าน พฤติกรรมการเรียน 10 ด้านนะครับ ก็เป็นคะแนนเฉลี่ยเช่นเดียวกันครับ ตัวที่ 3 นะครับ พฤติกรรมการเรียนก็มี 10 ข้อนะครับ ใช้เป็นคะแนนเฉลี่ยเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นพฤติกรรมการเรียนนะครับ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ข้อเหมือนกันครับนะก็จะเป็นคะแนนเฉลี่ยเช่นเดียวกันครับ ตัวอย่างที่ 5 นะครับ ก็มีอยู่ 10 ด้านครับเหมือนจะว่าเป็นการวัดพฤติกรรมการเรียนนะครับ ซึ่งนิยมใช้ 10 ด้านนะครับ แล้วก็เป็นคะแนนเฉลี่ยเช่นเดียวกันครับ ตอบคำถามครับการวัดความสัมพันธ์ระหว่างเกรดเฉลี่ยกับพฤติกรรมการเรียนต่างๆนะครับ ใช้ค่าอะไรในการวิเคราะห์ได้นะครับ ก็มีอยู่ 2 ค่าก็คือค่าคะแนนรวมนะครับ หรือ sum และค่าคะแนนเฉลี่ยหรือค่า mean นะครับ 2 ค่านี้ต่างกันยังไงครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้ามิติการเตรียมตัวก่อนเรียนนะครับ มี 6 ข้อการปฏิบัติตัวในชั้นเรียนมี 5 ข้อ การทบทวนบทเรียนมี 10 ข้อคำถาม งานที่ได้รับมอบหมายมี 7 ข้อคำถาม รวมทั้งหมดนะครับ ก็คือ 28 ข้อ ความแตกต่างก็คือถ้าเกิดเราใช้คะแนนรวมครับ คะแนนก็จะอยู่ในช่วง 6 ถึง 30 ครับ และถ้าเกิดเป็นส่วนที่ 2 ก็คือ 5 ถึง 25 10 ถึง 50 7 ถึง 35 และภาพรวมก็คือ 28 คะแนนจนถึง 140 คะแนนนะครับ แต่ถ้าหากเป็นคะแนนเฉลี่ยนะครับ คะแนนก็จะอยู่ในช่วง 1-5 ในทุก part ครับ ไม่ว่าจะเป็นรายมิติหรือในภาพรวมครับ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดข้อคำถามในแต่ละด้านไม่เท่ากันนะครับ การใช้คะแนนรวมนะครับ อาจจะไม่เหมาะสม การใช้คะแนนเฉลี่ยนะครับ จึงเป็นที่นิยมใช้ เพราะว่าแม้ว่าจำนวนข้อต่างกันก็ยังใช้ได้ครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจ กรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปัน กรุณากดแชร์ต้องการติดตาม กรุณากด Subscribe สำหรับท่านที่ต้องการเรียนสถิติและการวิเคราะห์ข้อมูลกับผมนะครับ ท่านสามารถติดต่อทางอีเมลได้ตามที่ให้ไว้นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ